ทุกคนตอนนี้จีน่า จะย้อนวัยนิดนึงมนรักกล่องสุ่มที่เข้ามาก็ต้องเล่นอันนี้ก่อนเลยเพราะไปดูรีวิวมาเขาบอกว่าเนี่ยซื้ออันนี้เท่าไหร่นะคะ
จะมีจุ่ม400ครับก็จะเป็นเซตด้านล่างถ้า
อันนี้
ใช่ทั้งหมดเลย
อันนี้
แล้วก็เถิดเป็น3,000จะเป็นข้างบนจะเป็นบล็อก
อ๋อหมุนก่อน เปิด นี่ไงมาแล้ว
แก่ต่อ
ใช้อะ
ไหน เจอแล้ว 02เราให้จริงๆขอบคุณค่ะ
เจอแล้วครับ02
ขอบคุณค่ะ ทุกคนแต่จะบอกว่า400ที่จะไปอันนี้จีน่าได้เท่าทุนกล่องเนี้ย400ใช่ปะแต่จะบอกว่ากล่องอื่นอ่ะก็คุ้มอยากดูเนี้ยคายเบบี้600บาทเลข53แต่อย่างเงี้ยเลข68 800บาทเราเสียแค่ครึ่งเดียวอะของร้านได้อะไรอะ
ได้ลูกค้าครับ
ในเมื่อเราเสียไปแล้ว400แล้วเราได้เท่าทุนไม่ยอมอยู่แล้วเราไปต่อที่ 3,000ไง
เขาสุดลงพื้นยืนอยู่บ่ว่า
ใครที่แบบชอบอะไรแนวนี้นะก็มาได้ทุกคนก็คือมีอะไรให้ทำที่ปั๊มน้ำมันศรีนครินทร์สาขาแยกศรีอุดมมาได้เลยมนรักลูกทุ่ง <laughs> มนรักของ เรามีตัว secret อยู่ตัวหนึ่งตัวที่แบบทางร้านเนี่ยไม่ได้แปะเลขไว้ถ้ามาแล้วถ้าอยากได้ก็ลองแจ้งทางร้านดูนุ่น ไหนๆก็มาแล้วมันยังไม่จุใจก็ต้องมาโชว์ skill ความเก่งของเราหน่อย ตั้งแต่เด็กยันโตไม่เคยได้ตุ๊กตาสักตัวเดียวตู้คีบตุ๊กตาไม่เคยได้เลยสักครั้งเดียวจะได้ปะ เฮ้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่เคยได้ตุ๊กตาสักตัวเดียว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เขาปิดไฟไล่เราแล้วเหรอ
ร้านปิดแล้วครับเนาะ
ถามจริง
ตี 5แล้วครับ
ตี 5ผีหลอกไปแล้ว ข้างหลังคือมาช่วยกันลุ้นอะได้แล้ว